ทุเรียนบ้านที่เราเพาะไว้ เราก็จะเอาเอามาทาบกิ่งทาบกิ่งให้วิธีการทาบกิ่งนะครับ ดูนี่แบบนี้เลยครับ เราก็ดู มัดเสร็จเรียบร้อยเราก็ดูว่าตรงไหนที่มัน มันจะติดกันเนี่ยง่ายๆนะครับ เราก็ดูนะครับเราก็ mark ไว้ พอมาทำตำแหน่งไว้ปั๊บเราก็เฉือน ระวังมันจะขาดนะครับโอ้มันเล็กมาก
เคยไหมทำแล้วเฉือนขาด
ครับคือครับ ด้านข้างนู้นเสร็จ
อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวดูแผลดูแผลดูแผลก็จะประมาณนี้
ทีนี้เราก็มาดู แผลมันโฟกัสมันไม่ได้นี่มันโฟกัสมันไม่อยู่
อ่าได้อ่าต่อไป
อ่า แล้วก็มาดูนะครับนี่มันจะไปทาบกับกิ่งเนี่ย ตรงไหน อ่าเราก็ทำ mark ทั้งสองต้นทั้งสองข้าง ประกบประกบทางอื่นมันก็ไม่ติดนะครับต้องเอาด้านที่มัน
แผล
โดนเฉือนไปแล้วมันเป็นแผลแผลกับแผลมาประกบกัน
อ่า แผลชนแผล อ่าเรียบร้อย
สุดวิธี